ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงนะฮะส่งแรงใจแรงเชียร์ช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้โดยงานนี้ถ่ายทอดสดทางช่องฟุตซอลไทยแลนด์นะฮะในวันที่ แปด พฤศจิกายนหรือวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาการแข่งขันอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบ พฤศจิกายนซึ่งการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชมิเกลโรดริโกพบกับทีมชาติอินโดนีเซียแชมป์กรุ๊ป บี ในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาณสนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาถ่ายทอดสดทางช่องฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้นั่นเองครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของฟุตซอลทีมชาติไทยกันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงครั้งแรกในไทยเมื่อลาลิก้ายังเฟ้นยอดนักเตะสู่ลาลิก้าอะคาเดมี่นะโดยทางด้านของ เจ เอส อี Thailand ผู้ถือลิขสิทธิ์การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนเปิดโอกาสให้น้องๆนักเตะไทยฟาดแข่งกับนักกีฬาจากนานาชาติเฟ้นหาทีมที่ชนะเลิศไปแข่งขันรอบแชมป์ชนแชมป์ณประเทศมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็จะมีนักเตะเพียงแค่หนึ่งเดียวในครั้งนี้เท่านั้นที่ถูกเลือกให้ไปร่วมฝึกซ้อมกับลาลิก้าอะคาเดมี่ในครั้งนี้ โดยการแข่งขันในศึกลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์เป็นทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้ถูกจัดขึ้นณประเทศมาเลเซียที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การแข่งขันมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็เป็นการแข่งขันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศมาเลเซียโดยกระแสความนิยมบวกกับลาลิก้าได้รับการยอมรับอย่างสูงทั่วโลกในด้านการสนับสนุนฟุตบอลระดับรากหญ้าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทางประเทศมาเลเซียจึงจัดให้มีการแข่งขันลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์นอกประเทศเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและจะประเทศที่ถูกเลือกให้ได้รับลิขสิทธิ์ในการจัดลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์คือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและก็ประเทศไทยโดยการแข่งขันลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์จึงเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยที่จัดแข่งขันเป็นสนามสุดท้ายโดยบริษัท เจ เอส อี Thailand บริษัท Jigsaw Sport Evolution Thailand นะฮะได้รับลิขสิทธิ์และก็ทีมจัดการแข่งขันเพราะบริษัท เจ เอส อี Thailand นั้นเป็นบริษัทที่ทำฟุตบอลเยาวชนในต่างประเทศรวมถึงการนำเยาวชนไทยออกไปแข่งหาประสบการณ์อย่างต่างแดนส่งเสริมและก็สนับสนุนเยาวชนที่มีความสามารถออกไปหาประสบการณ์อย่างต่างแดนในครั้งนี้จึงถือได้เลยนะว่าเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ด้านการทำฟุตบอลเยาวชนจึงได้รับความไว้วางใจจากทางด้านของลิขสิทธิ์ประเทศมาเลเซียมอบหมายให้บริษัท เจ เอส อี ไทยแบรนด์ถือลิขสิทธิ์การจัดการแข่งขันในประเทศไทยในครั้งนี้ สำหรับการแข่งขันลาลีกายังทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศไทยจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ณ สนามสยามนนท์เซ็นเตอร์ จังหวัดนนทบุรี โดยมีรุ่นอายุการแข่งขันดังต่อไปนี้ รุ่นอายุ สิบ ปี รุ่นอายุ สิบสอง ปี รุ่นอายุ สิบสี่ ปี รุ่นอายุ สิบหก ปี ซึ่งแชมป์แต่ละรุ่นอายุจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งรอบแชมป์ชนแชมป์ที่ประเทศมาเลเซียในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ คือรอบแชมป์ชนแชมป์ผู้เชี่ยวชาญจากลาลิก้าจะมาชมเกมการแข่งขัน และสเกานักกีฬาเพียงหนึ่งเดียวที่มีฝีเท้าโดดเด่นหรือรางวัล เอ็ม วี พี of the Year ไปเรียนรู้สัมผัสประสบการณ์ฟุตบอลลาลิก้าอะคาเดมี่ณประเทศสเปนโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเป็นระยะเวลากว่า สอง สัปดาห์สำหรับการแข่งขันลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์สนามสุดท้ายที่ประเทศไทย นอกจากทีมดังในวงการฟุตบอลไทยแล้ว ยังมีนักเตะจากต่างประเทศร่วมชิงชัยเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งประเทศไทยเป็นสนามเดียวที่ทีมนักเตะจากต่างชาติเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มากที่สุดถึง สิบเอ็ด ประเทศนะฮะ รวมแล้วมากกว่า หกสิบห้า ทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมบียาเรอันจากออสเตรเลีย และก็ฟิลิปปินส์ ทีมยะโฮนมาจากมาเลเซีย ทีมมันดีฟ ทีมจูเวนตุสจากเซี่ยงไฮ้จากจีน ทีมสิงคโปร์ ลาว ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และก็อินเดียเป็นต้น ในขณะที่ทีมของไทยล้วนแล้วแต่ก็เป็นทีมดังที่มีชื่อเสียง ปั้นนักฟุตบอลเยาวชนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง รายการนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีความฝัน อยากจะสัมผัสประสบการณ์ในการแข่งขันระดับนานาชาติ และทดสอบฝีเท้าของตนเอง และเป็นการปูทางให้กับเยาวชนไทย ก้าวไปสู่สโมสรยุโรปต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชจิโน่พอใจผลงานเมืองทองบุกถล่มเชบูไป เก้าต่อสอง เก็บชัยไปนัดแรกนะ โดยกุนซือกิเลนผยองชื่นชมลูกทีมหลังทำประตูจากการที่จะสร้างโอกาสได้หลายครั้ง จนเก็บชัยชนะนัดแรกในศึก เอ ซี แอล สอง ได้สำเร็จ ซึ่งจิโน่เรตติเอรี่ได้เปิดเผยหลังเกม เมืองทองบุกไปชนะไดนามิกเคิร์ฟเซบู เก้าต่อสอง ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สอง กลุ่ม เอช นัดที่สี่ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนโดยทางด้านของโค้ชจิโน่ได้เปิดเผยว่าวันนี้รู้สึกดีนักเตะนะของเราเนี่ยยิงไปแล้ว สอง ประตู ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเขาตามตีเสมอ สองต่อสอง ทำให้นักเตะของเขาเนี่ยตื่นขึ้นและก็กลับมาเล่นได้อีกครั้ง แต่สุดท้ายนักเตะของเราก็สร้างโอกาสได้และก็จบสกอร์ได้ ก็รู้สึกดีครับ ที่ผ่านมาก็มีโอกาสเยอะแต่จบสกอร์ไม่ได้ แต่เกมนี้ก็รู้สึกดีกับนักเตะทุกคนนะนักเตะในแนวรุกของเราวันนี้มีความมั่นใจ เป็นสิ่งที่ดี มันก็จะเป็นเกมที่แตกต่างที่เจอกันในบ้าน วันนี้เราได้ยิงประตูเหมือนทุกครั้งเราสร้างโอกาสได้แต่จบไม่ได้แต่วันนี้เราสร้างโอกาสได้และก็จบสกอร์ได้เกมวันนี้ก็สำคัญกับทีมวันนี้ยิงประตูได้เยอะและก็ชนะด้วยมันก็ดีต่อเกมต่อไปด้วยครับเราได้พักแค่สองวันเกมนี้ช่วยสร้างความมั่นใจในการทำประตูต่อไปได้โค้ชจิโน่ก็ได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองเองนั้นในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H จะบุกไปเยือนเซบรางอจากมาเลเซียวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชโชคขอบคุณการท่าเรือสู้เต็มที่หลังบุกชนะเจ้อเจียงในครั้งนี้ โดยโค้ชโชคชื่นชมนะฮะสิงห์เจ้าท่าเล่นได้ตามแทคติกที่เตรียมกันมาอย่างดีก่อนที่จะคว้าชัยในศึก เอ ซี แอล สอง ในครั้งนี้โดยโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดเผยหลังเกมบุกชนะเจ้อเจียง เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ในศึกทางด้านของ เอ เอฟ ซี Champions League สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดที่สี่เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกันนี้ผลงานของการท่าเรือ เอฟ ซี นะฮะผ่านไปแล้วทั้งหมด สี่ นัด เก็บไปได้ทั้งหมด เก้า แต้มจากการชนะ สาม นัด และก็แพ้ไป หนึ่ง นัดรั้งจ่าฝูงของกรุ๊ป F หากว่าเก็บเพิ่มอีกเพียงแค่ หนึ่ง แต้มจาก สอง คะแนน จาก สอง นัดที่เหลือจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ทันทีส่วนด้านโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ก็ได้เปิดเผยว่าขอขอบคุณนักเตะและก็ทีมงานทุกคนที่ทำงานเต็มที่และแข็งแข็งแข็งแกร่งแข็งขันแข็งแรงกันทุกคนเลยครับในส่วนของ supporter เนี่ยตั้งแต่ผู้บริหารก็ให้พวกเราเนี่ยรวมใจกันนักเตะทุกคนก็ทำงานได้อย่างดีทั้งมีวินัยในเกมรับและก็เกมรุกต้องชื่นชมพวกเขาจริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์กันด้วยไม่มีอะไรจะพูดมากครับผมมีความสุขเป็นอย่างมากในเกมเกมนี้รู้สึกดีใจครับพี่น้องๆที่ตามทำตามเทคนิคได้และผมเองก็ห่างจากการเป็นโค้ชมานานเกมนี้เป็นเกมระดับเอเชียด้วยช่วงแรกก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกนะว่าน้องๆทำตามเทคนิคได้ดีก็เลยผ่อนคลายครับโค้ชโชคก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดต่อไปของการท่าเรือ เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบกับเปิดชิปบันดุงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ฝากไปติด แฮชแท็ก เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์ทางด้านของสโมสรทุกสโมสรที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันศึก เอ ซี แอล ไม่ว่าจะเป็นอีริสและก็ เอ ซี แอล สอง ในครั้งนี้กันด้วยนะครับและนี่ก็เป็นเที่ยงในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ